สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนนะครับ กลับเข้าสู่สภาวะปกติ น้ำไหลเอื่อยๆนะครับ ต้นไม้ชายน้ำแห้งนะครับ ยืนต้นตายบางส่วนครับ เห็นใกล้ๆนู่นคือสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ ครับ หลังจากน้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นเรียงหินก็โผล่กลับมาอยู่ในสภาพปกตินะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ บ้านของชาวบ้านก็ได้ย้ายกลับ เข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่สุขาเคลื่อนที่นะครับ ที่วางอยู่นะครับ ครับ สภาพโดยรอบครับ สุขาเคลื่อนที่นะครับ ดี เอส ดี จิตอาสาเพื่อสังคม ด้วยรักและห่วงใยจากกระทรวงพลังงานและภาคเอกชนนะครับ เป็นผู้จัดสร้างให้ ครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ บ้านของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ น้ำที่เคยท่วม จนเห็นคราบน้ำอยู่นะครับ ถึงความแตกต่างระหว่างน้ำท่วมถึงที่ขั้นบันไดครับ เห็นเด่นชัดครับ น้ำท่วมถึงเหลือประมาณสองขั้นสามขั้น ของชั้นสูงสุดของบันไดครับ ตัวเรียงหิน จะประมาณนี้ครับ ครับ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็จะเป็น เลือกสวนไร่นาของชาวบ้าน หลังน้ำลด ต้นไม้ต้นหญ้า ตายหมด มีต้นหญ้าเล็กๆขึ้น ครับ สภาพทุ่งนาก็จะประมาณนี้ ครับ สถานการณ์น้ำณปัจจุบัน เป็นแบบนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ